รถที่ดึงเบรกมือเอาไว้ มันไปไหนได้ไม่ไกล มันก็เหมือนนิสัยที่คุณไม่ทิ้งมันอะ ไม่ว่าคุณจะเหยียบคันเร่งมากแค่ไหน มันก็ไปได้ไม่ไกล นิสัยที่หนึ่งนะคะ คือ ไม่มีเป้าหมาย แก้โดยให้คุณกลับไปตั้งเป้าหมาย สิบ อย่างและเลือกมาหนึ่งอย่าง ที่มันสำคัญที่สุดสำหรับคุณและโฟกัสมันก่อน สอง อย่าเป็นคนที่ยอมแพ้อะไรง่ายๆค่ะ วิธีการแก้นะ ทำให้คุณไม่ยอมแพ้คือ เป้าหมายในข้อที่หนึ่งคุณต้องตั้งให้มันใหญ่พอ ไม่มีคนขี้เกียจในโลกใบนี้ แต่เวลาที่คุณตั้งเป้ามันไม่เร้าใจ คุณไม่อยากทำอะไรไง ให้นึกถึง vision board ของคุณไว้ นึกถึงภาพที่คุณสำเร็จเอาไว้ และคุณคิดเสมอว่าตอนนี้ฉันกำลังเดินทางไปสู่จุดนั้น เป้าหมายของคุณมันต้องใหญ่มากพอ และทุกๆข้ออ้าง ทุกๆอุปสรรคมันจะเล็กนิดเดียว ข้อสามนะคะ ความไม่เชื่อมั่นในตัวเอง และนิสัยนี้มันเริ่มมาจากการสะสมความล้มเหลวทีละนิด คุณผิดสัญญากับตัวเองมากี่ครั้งแล้ว คุณเลื่อนความสำเร็จของตัวเองมากี่ครั้งแล้ว พอเวลาคุณเลื่อนอะไรเล็กๆไปเรื่อยๆ ตื่นเช้าตื่นไม่ได้ไม่ตื่น ออกกำลังกายไม่ได้ไม่ออก ไลฟ์ไม่ได้เลื่อนออกไปอีก มันคือการสะสมความล้มเหลวเล็กๆ มันเลยทำให้คุณไม่มั่นใจในตัวเอง วิธีการแก้นะคะ ให้คุณเก็บ small win ในทุกๆวัน แค่คุณเชื่อว่าคุณทำได้ คุณสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง ข้อที่สี่ค่ะ ตัดคำว่าแต่ออกไปจาก พจนานุกรมชีวิตของคุณไปเลย วิธีการแก้นะคะ ให้เอาหนังยางสักเส้นหนึ่งค่ะ มา มาคล้องก็ได้ค่ะ เวลาที่คุณมีคำว่าแต่ดึง แล้วก็ให้ตัวเองรู้สึกตัว เวลาที่คุณคิดลบดึง แล้วให้รู้สึกตัว เวลาที่คุณคิดหรือว่ากังวลให้คุณดีดตัวเอง และข้อที่ห้าค่ะ อยู่ใน comfort zone มากเกินไป วิธีการแก้โดย ให้คุณทำอะไรใหม่ๆ ไปเส้นทางใหม่ ลองทักคนใหม่ๆ ลองไปสถานที่ใหม่ๆ คุณจะค่อยๆขยับออกจาก comfort zone ได้แบบง่ายๆค่ะ อยากได้ผลลัพธ์ใหม่ อย่าทำอะไรที่เหมือนเดิม ข้อที่หก อยู่กับปัจจุบันบางคนกังวลแต่เรื่องอดีตจนเกินไป จนทำให้เราไม่โฟกัสและผลงานเราก็จะไม่มีประสิทธิภาพ ออกจาก ความกังวลเดิมๆ คุณกังวลในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง วิธีการแก้นะ สมาธิ เปลี่ยนโฟกัสมาอยู่กับปัจจุบันน่ะ คุณทำอะไรอยู่ตอนนี้คุณกินข้าวอยู่ ตอนนี้คุณกำลังเขียนอยู่ ตอนนี้คุณกำลังไลฟ์อยู่ โฟกัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับสิ่งที่คุณทำ ข้อที่เจ็ดค่ะ อยากได้แต่ไม่ลงมือทำ ให้แก้โดยการอย่าคิดเยอะ ทำทันที ทำไปเลย